การนับคะแนนในการเลือกตั้งซ่อมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพม่า แม้ว่าผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการของพรรค เอ็น แอล ดี ของนางองซานซูจี ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านออกมาว่า ได้รับชัยชนะเหนือพรรครัฐบาล คือพรรคสหภาพความสามัคคี และการพัฒนาหรือ ยู เอส ดี พี และพรรคการเมืองอื่นอย่างถล่มทลายทุกเขตเลือกตั้ง ที่ส่งผู้สมัครของพรรคลงแข่งขันทั้ง สี่สิบสี่ คนรวมทั้งนางองซานซูจี ซึ่งจะได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสอง ปี แต่ผลการนับคะแนนอย่างเป็นทางการจะรู้ผลในอีกหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งหมายความว่าพรรค เอ็น แอล ดี อาจจะได้สสเข้าสภาน้อยกว่าที่คาดการไว้ก็เป็นไปได้ การเสวนาวิชาการอุตสาคเนย์สาธารณะเรื่อง องซานซูจี กับอนาคตประชาธิปไตยพม่าหลังการเลือกตั้ง ที่คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ดอกเตอร์ชาญวิทย์เกษตรศิริ นักวิชาการอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เห็นว่า ประเทศพม่ากำลังเปลี่ยนไปในทางที่ดี เมื่อนางองซานซูจีชนะการเลือกตั้ง ประเทศประชาคมยุโรปและสหรัฐอเมริกาจะเลิกบอยคอตพม่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาภายใต้การปกครองแบบเผด็จการทหาร รัฐบาลไม่สามารถฝืนกระแสการตื่นตัวทางการเมืองภายในประเทศ และกระแสจากภายนอกได้
พม่าอาจจะมีประสบการณ์นะฮะว่าเฮ้ยถ้าเผื่อเราไม่ปรองดองกันเนี่ยมันก็จะฝืนกระแสทั้งหมดนะครับมันทำให้อาจจะต้องถูกบีบบังคับด้วยสถานการณ์ว่าหนึ่ง กระแสของการเมืองภายในนั้นผู้คนตื่นตัวเหลือเกินนะครับผู้ผู้คนตื่นตัวเหลือเกินนะครับอองซานซูจีนะครับเป็น ผู้มีบารมี
ขณะที่นายดุลยภาค ปรีชารัตน์ อาจารย์โครงการเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กล่าวว่า การเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้เป็นยุทธศาสตร์การเลือกตั้งของรัฐบาลพม่า ที่สอดรับกับบรรยากาศการเมืองระหว่างประเทศ เช่น การเตรียมตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกม การเป็นประธานกลุ่มประเทศอาเซียน โดยชนชั้นปกครองคือ ทหารได้มีการโอนอำนาจอย่างลุ่มลึก การเลือกตั้งครั้งใหญ่เมื่อสองปีก่อน ก็เป็นการเตรียมของชนชั้นปกครองของพม่า ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะนางองซานซูจี ส่วนการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ เมื่อนางองซานซูจีชนะการเลือกตั้ง ก็จะเป็นการปลดล็อกทางการเมือง นานาชาติจะผ่อนคลายการคว่ำบาตรพม่า ขณะที่ทหารได้ถอดเครื่องแบบออกมาเล่นการเมืองในระบบ ก็จะมีบทบาททางการบริหารประเทศต่อไป โดยจะมีกลุ่มนักธุรกิจเข้าร่วมด้วย ส่วนประชาชนก็จะมีสิทธิเสรีภาพมากขึ้น โดยการเลือกตั้งครั้งนี้ รัฐบาลพม่าเป็นฝ่ายออกแบบการเลือกตั้ง เป็นไปได้ที่พรรค เอ็น แอล ดี ของนางองซานซูจีจะได้รับชัยชนะ แต่ชนะแบบสูสีไม่ชนะอย่างขาดลอยจนเกินไป และจะยังทำอะไรไม่ได้มาก แต่ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปจะมีส่วนในการปฏิรูปการเมืองพม่า
การเลือกตั้งที่จะมีความหมายสำหรับคนพม่าจริงๆนั้นเก็บไว้ สองพันสิบห้า เพราะช่วงนั้นจะมีการเลือกตั้งที่น่าจะเสรียุติธรรมมากกว่านี้และ
ทางด้านสุภัทรา ภูมิประภาส สื่อมวลชนอิสระผู้ร่วมเสวนากล่าวว่า พรรค เอ็น แอล ดี ไม่น่าจะได้สสถึง สี่สิบ คน และนางองซานซูจีจะต้องเผชิญกับสถานการณ์บางอย่างที่หาเสียงไว้ เช่น การปล่อยนักโทษการเมืองจำนวนมาก บทบาทในสภาเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งถ้าชนะได้สสมากถึง สี่สิบ คน องซานซูจีก็คงทำอะไรไม่ได้มาก และในเรื่องของเศรษฐกิจตลอด ยี่สิบ ปี ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนมากกว่าผู้นำประเทศ
รัฐบาลพม่าต่อจากนี้ไปเนี่ยเขาก็จะมุ่งหน้าเรื่องปัญหาเศรษฐกิจเก็บแต้มไปเรื่อยๆอะค่ะ เรื่องของ เรื่องในสภาเนี่ยก็ปล่อยให้เป็นปัญหาของสภาไปก็ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลไป ไปเถียงกันเหมือนของไทยนะคะ คุมเสียงได้อยู่แล้วส่วนรัฐบาลในพลเต็งเส่งก็เก็บแต้มไปเรื่อยๆซึ่งก็จะไปส่งผลถึงการเลือกตั้งในปี สองพันสิบห้า นะคะ
ในการเสวนาเห็นว่าการเลือกตั้งในพม่าและชัยชนะขององซานซูจีเป็นการพัฒนาการเมืองและเป็นการกระตุ้นให้ชาติตะวันตกผ่อนคลายการคว่ำบาตรพม่า เปิดโอกาสให้ต่างชาติเข้าไปลงทุน พรรครัฐบาลจะมีอำนาจต่อไปขณะที่พรรค เอ็น แอล ดี ของนางองซานซูจีอาจจะยังไม่มีบทบาทมาก เพราะเป็นพรรคเสียงข้างน้อยและประกาศเป็นฝ่ายค้าน เนื้อแพรพงสุวรรณ เดลินิวส์ทีวี รายงาน